สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศ เอฟ ซี สปปลาวเนาะบ้านพี่เมืองน้องเนาะจ้ะ นี่ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่านั่นแหละจ้ะ สิพามา ลาบปลาดุกได้มื้อนี้นะพี่น้อง ได้ปลาดุกย่างซื้อปลาดุกย่างมาตัวหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้องร้านค้าเพิ่น ย่างขาย มาแกะเนื้อออกฟัก เขียงน้อย เขียงน้อยเลยเอาใบตองมาห่อง เพื่อว่ามันตกลงไปก็สิได้เก็บขึ้นมาเนาะพี่น้อง ฟักปลาดุกย่าง มีดก็มีคมนี่พี่น้อง สมซื้อมีดผิดหรือว่าป้านวลนะ มีดแม่ แม่หางบ่แม่หางแม่ไม้บ่เพิ่นว่า มีคม ซับไปเรื่อยๆ แต่แม่นเฮายำเสือมะม่วงก็มีต้องซับเนาะ แกะแกะเนื้อแล้วก็บีบียำเลย งูก็ฮ้องฮ้องฮ้องกินหญ้า เฮลงหลายอีหลีเขียงมันน้อยพี่น้อง ตัวเดียวก็กินเบิดครอบครัว ตัวตัวใหญ่อยู่เด้นี่ให้ยี่สิบห้าบาทเนาะ ลาบเราก็ได้หลาย ยุคประหยัด ตัวเดียวอิ่มทั้งครอบครัว ยุคประหยัด สับแล้วแล้วบัดนี้มาหั่นผักด้วยบัดนี้เนาะ หั่นผักหอมเป๋ผักต้นหอมเนาะ ผักชีหอม หอมโหแดง ผักเสือลาบนั่นแหละ วัวก็ร้องจังเลย เฮ็ดกับข้าวนี่ เว้าความแม่นกันเนาะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดคืออันอันเดียวคือกันอยู่ลาบปลาดุกกับลาบปลาดุกคือกันนั่นแหละแต่ว่า มักคนละอย่างเนาะมักซื้อคนละอย่างเนาะ สูตรเพื่อสูตรมันเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บก็เป็นลาบปลาดุกคือกันนั่นแหละแซ่บคือกันนะ แซ่บเราก็ซิมเอาเนาะรสชาติปากใครปากมันเนาะ แต่ว่าเฮ็ดให้มันแซ่บมันก็ขาดไม่ได้หรอวะขาด ผงปรุงรสผงแซ่บผงนัวเนาะ ต้มน้ำปลาร้าได้พี่น้อง ต้มน้ำปลาร้า เพื่อสิเอามาคนลาบ ต้มแล้วล่ะ เหยาะไปเท่าละหน่อย กับมัน แค้นพุดก็เอาเสื้อใหม่ เสื้อไปซื้อมาจนเบิดเลยว่ะ ว่ากระต้มพอดีกับเนื้อกับน้ำมัน เพื่อเขาสิมาซื้อข้าวคั่วพริกคั่วพริกป่นเนาะพี่น้องแล้วก็เสื้อผักมันก็แค้นพอดี นี่ได้หัวข่ามาซอยเสือ ซอยข่าเสือนี่หอมได้ได้นี่ ฝนตกไปคุดข่ากับไปเนี้ยอะไรก็มีไป ข่าแก่เนาะ มาซอยเสือ แซ่บเฮาจำไปย่ำถือข่านี่แซ่บลาบปลาดุก ฝนก็ลงแล้ว ได้สั่งข่ามาปูอีก พี่สาวเพิ่นสั่งมาห้าร้อยนะปูได้เต็มสวนเลยของเพิ่นสวนครัว เพิ่นงามพร้อม พริกป่นลงไป สองช้อน ก็มันมีเผ็ดก็ต้องเติมใหม่ เฮ็ดลาบเฮ็ดแต่มันต้องรสจัดเนาะพี่น้อง ต้องพริกต้องเผ็ด แล้วถ้าสิกินแล้วก็บีบมะนาวลงไปอีก อันนี้คือข้าวคั่ว พริกป่นข้าวคั่วเฮาคั่วเองเอาเองหมด มันก็หอม เปิดออกมาก็หอม แต่ว่ามีคู่เธอหลายเด้ เดี๋ยวละอ่อน เพราะว่ามันกินนี่เบิดง่าย มันก็มีแซ่บเนาะ กะว่าคู่พอเฮาใส่เบิดอาทิตย์ สองอาทิตย์ อันนี้ผงนัว แบบเป็นซองเลยเด้พี่น้อง แต่ว่ามีได้เสิร์ฟเป็นซองเด้อ เสิร์ฟน้อยเดียวนึงเด้อ เอามาเป็นซองเลยนะ ใส่ผักลงไป ผักที่เราซอยไว้ คนบัดนี้ ได้หลายเด้เนาะพี่น้อง ตัวหนึ่งเนาะ ก็แม่นไปซื้อสั่งเขาเจ้าลาบเพื่อเขาเจ้าก็เอาห้าสิบบาทเนาะ ปลาดุกย่างเนี่ย เราจับตัวปลาดุกแล้วก็ไปให้เพิ่นลาบเพิ่น เพิ่นก็เอาห้าสิบบาท อันนี้เราซื้อยี่สิบห้าบาท ตัวหนึ่งเราก็มาลาบเอาเอง ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลา กินครอบครัวหนึ่งแล้วพี่น้อง สี่คน ถือว่าคุ้มเนาะ คุ้มนี่ยี่สิบห้าบาทกินสี่คน เราไม่ต้องมาเป็นคนดัง ดังไฟนะพี่น้องเนี่ย มีแซ่บก็ซื้ออีกจักหน้อย อืม เราไม่ต้องมาเป็นคนดังไฟเนาะ มาย่างเนาะพี่น้อง เออ นี่แหละ แซ่บแล้วล่ะพี่น้อง ส่ำนี้มากินนำกันเด้อบัดนี้ มากินด้วยกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะ ทุกการเข้ามารับชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป คลิปหน้าจักสิมีเผื่อละมาให้พี่น้องเบิ่ง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ